ค่ะวันนี้เราจะมาทำขนมปังกระเทียมกันนะคะเราใช้เราทำขนมปังเองนะคะขนมปังตัวนี้เราไม่ต้องนวด นะคะใช้คลุกๆนะคะเราก็จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะจะสูตรใต้คลิปให้นะคะแล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวได้หมดนะคะมีเกลือนะคะ แล้วก็มีน้ำมันรำข้าวนะคะหรือน้ำมันพืชได้หมดนะคะน้ำมันมะกอกอะไรได้หมด นะคะ แล้วก็จะมียีสต์นะคะเราจะใช้ยีสต์ตัวนี้ก็ได้นะคะเป็นยีสต์หวาน ซื้อตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปอันนี้ซื้อที่ตลาดได้นะคะวันนี้จะใช้เป็นซองก็ได้นะคะให้เป็นตัวอย่างนะคะ ซองหนึ่งจะมีสิบเอ็ดกรัมนะคะ เดี๋ยวใช้เป็นซองให้ดูแล้วกันนะคะถ้าใช้เป็นแบบนี้นะคะก็ใช้ประมาณหนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะเทคนิคของเรานะคะที่จะทำให้ขนมปัง ไม่ต้องนวดนะคะเราก็จะใช้นมอุ่นนะเราจะเตรียมส่วนผสมของนมสดก่อนนะคะตัวนี้เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ยีสต์ลงไปนะคะยีสต์ทอง ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนพักไว้นะคะให้ยีสต์ ฟูขึ้นมานะคะแล้วเราก็จะมาใส่ในแป้ง ค่ะยีสต์ของเราก็ขึ้นฟูขึ้นมาแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะยีสต์ขึ้นมาเราจะใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปในส่วนผสมยีสต์เลยนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็จะมาผสมแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปนะคะ คนให้เข้า ผสมในทัพเปอร์แวร์มันก็ง่ายดีนะคะเพราะว่าเราจะได้พักแป้งในนี้เลยนะคะไม่ต้องไปเปลืองแรปนะคะ หรือใครมีกะละมังแล้วมีฝาหม้ออะไรเงี้ยก็ปิดได้นะคะก็ใช้ได้ อ่าเดี๋ยวเราผสมเลยนะคะ ผสมส่วนของยีสต์ลงไป นะคะแป้งตัวนี้จะเหลวนะคะ เวลาเราจะหยิบแป้งเราอาจจะ ใช้น้ำมันรำข้าวช่วยนิดนึงนะคะ ทามือเราเราก็หยิบแป้งนะคะ คนผสม ให้เข้ากันเลยนะคะ คนจนเป็น ก้อนกลมนะคะก้อนโด เราก็พักไว้นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะคะถ้ามีอุณหภูมิมันร้อนมากบ้านเรานะคะก็จะขึ้นเร็ว ขนมปังก็จะฟูขึ้นเร็วเห็นได้ง่ายเลย นะคะ ถ้าอากาศเย็น นะคะเหมือนอยู่ต่างประเทศนะคะก็อาจจะรอนิดนึงนะคะ นะคะ แล้วก็คลุกขนมปัง เราก็คลุกแป้งโดให้เป็นก้อนแล้วนะคะ ก็ใช้น้ำมันพืชแตะมืออะไรไปอย่างนี้นะคะ มันจะนุ่มมากนะคะ แบบนี้ นุ่มมากๆเลย นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไว้ในทัพเปอร์แวร์นะคะ ปิดฝาไว้ รอให้ขึ้นอีกเท่านึงนะคะ ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้ขนมปังขึ้นฟูแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ขึ้นฟูเต็มเลยนะคะ เต็มทัพเปอร์แวร์เลยนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันรำข้าวนะคะ น้ำมันพืช น้ำมันมะกอกได้หมดนะคะ ทา แผ่นฟูรอง คลึงนะคะ ขนมปัง ทาบางๆนะคะ ก็แตะมือนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราเอาจะเอาขนมปังออกมา ค่ะ มีความนุ่มเยอะเลย นะคะ ได้ก้อนโดออกมานุ่มมาก เดี๋ยวเราก็จะแบ่ง เป็นก้อนตามใจเราเลยนะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ นะคะ สูตรนี้ก็จะได้ประมาณขนมปังได้ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ก้อนนะคะ เอามาจัดการกับถาดอบนะคะ ก็ใช้ จุ่มน้ำมันรำข้าวนะคะ ทาถาดอบนิดนึง กันติดนะคะ ทาบางๆ แล้วก็เอาขนมปังมาคลึงนะคะ มากดคลึงนะคะ แล้วเราก็พับ นะคะ พับให้เป็นตัวหนอนแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วแต่ใครจะทำรูปร่างแบบไหนนะคะ แล้วก็วางเรียงบนถาดอบนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ขนมปังขึ้นอีกเท่านึงนะคะ เดี๋ยวจะใส่เนยกระเทียมแล้วเราก็ไปอบกันนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาทำเนยกระเทียมกันนะคะ ก็จะมีเนยปล่อยไว้ที่อุณหภูมิห้องให้มันอ่อนตัวนิดนึงนะคะ ก็ประมาณ สี่ห้า ช้อนโต๊ะนะคะคร่าวๆนะคะ ก็จะมีพาสเล่นะคะ มีน้ำตาลทรายนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็มีกระเทียมสับ สองช้อนโต๊ะนะคะ เราก็แค่ผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ เดี๋ยวผสมน้ำตาลก่อนแล้วกันนะ คนผสมให้เข้ากัน ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ คนให้เข้ากันเต้ลงไปนะ เอาปริมาณที่เราชอบเลยนะคะ ไม่มีอะไรเป๊ะตายตัว เสร็จแล้วนะคะ เนยกระเทียมง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแช่ตู้ไว้นะคะ ให้มัน ไม่ ไม่คลายตัว หรือเป็นของเหลวนะคะใช้หมดนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ทัพเปอร์แวร์เก็บไว้ได้ สัก สองสาม สัปดาห์เลยนะคะ ตัวนี้ แช่ตู้ไว้นะคะ เวลาจะออกมาใช้ก็ให้มันคลายตัวนิดนึง พอที่จะ ปาดกับขนมปังได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ ปั้น ก้อนขนมปังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ถาดไว้นะคะ ตัวนี้ ก็จะมีกรรไกรนะคะ สำหรับที่จะตัดขนมปังโดยเฉพาะแยกไว้นะคะ เริ่มพองตัวขึ้นแล้วนะคะ ก็จะตัด แล้วแต่เรานะคะ จะตัด ให้มันเป็นแฉกเยอะแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตอนนี้เราวอร์มเตาอบไว้นะคะ ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ เราก็จะอบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ดูว่าเราจะชอบ อความเกรียมของขนมปังแค่ไหนนะคะ ตัดไป ก็จะ ขนาดไม่เท่ากันนะคะแม่นี่นะคะ เนยกระเทียม เราก็จะใส่เนยไปนะคะ คลี่ออกนะคะ ใส่เนยกระเทียมไป ตามตัวที่เรา ตัดฉลับไว้นะคะ ค่อยๆบรรจุมันเข้าไปนะคะ ตามร่องตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสาวกชีสนะคะ จะใส่ไปสักสองชิ้นนะคะ ที่มีใส่ชีสเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ สองชิ้นพอนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าอบเลยนะคะ อบเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็อบออกมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าใครอยากได้เกรียมกว่านี้ก็เพิ่มเป็น ยี่สิบห้า นาทีได้นะคะ นี่นะคะ เราอบออกมาเป็นแบบนี้ เนื้อจะนุ่มมากเลยนะคะ ขนมปังนะคะ ดู แล้วเวลาเราทานไม่หมดนะคะ แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ แล้วเวลาจะรับประทานก็เอาออกมาอุ่นในไมโครเวฟนะคะ นับหนึ่งถึงสิบอย่างนี้นะคะ ก็จะอร่อยเหมือนเดิมเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังกระเทียมของเรานะคะ อันนี้มีชีสโรยหน้าด้วยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่ชีสนะคะ ลองทำรับประทานดูนะคะ ง่ายๆ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ